วันนี้ผมมาที่ สถานีตำรวจสน.ดุสิตนะครับเพื่อมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ คุณภูมิธรรมเวชยชัย ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ในประเด็นที่เมื่อเช้าเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อคืนนี้ ท่านได้ มีการทูลเกล้า พระราชกฤษฎีกาไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ยุบสภา ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ก็เป็นประเด็นข่าวอยู่มา พักหนึ่งนะครับว่าจะมีการทูลเกล้าเพื่อยุบสภา เรื่องตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนได้ติดตาม ก็จะพบว่า ความเห็นส่วนใหญ่เห็นว่า หน้าที่หรืออำนาจของผู้ปฏิบัติหน้าที่หรือรักษาการนายกรัฐมนตรี ในห้วงเวลานี้ ที่สถานะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัย เป็นอยู่เนี่ยไม่มีอำนาจในการที่จะ ออกพระราชกฤษฎีกาไปให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะทรง ให้ยุบสภา เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ก็ได้ยืนยันความเห็น นะครับว่า นายกรักษาการหรือนายกผู้ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถที่จะยุบสภาได้ ซึ่งตรงนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ย นะครับก็ต้องเชื่อความเห็นของ คณะกรรมการกฤษฎีกา แต่วันตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งเมื่อเช้าก็ความก็ปรากฏว่า คุณภูมิธรรมยืนยันว่าได้มีการเสนอไปเพื่อที่จะให้ ยุบสภา ดังนั้นการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำความผิดในฐานะที่เป็น เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่าตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยก็คือมาตรา 157 ผมเห็นว่ากรณีนี้มันจะสร้าง ความเสียหายต่อ ประเทศชาติ ในการกระทำไปโดยไม่มีอำนาจของ คุณภูมิธรรม และ เป็นการกระทำที่อาจจะถึงขนาด ระคายเคืองต่อเบื้องพระยุคลบาท เพราะสิ่ง ที่กระทำไปเนี่ยต้องพึงกระทำด้วยความระมัดระวัง แต่ท่านเองเนี่ยถูกท้วงติงถูกทักท้วงจากนักวิชาการซึ่งปรากฏโดยทั่วไป ว่าท่านไม่มีอำนาจแต่ท่านก็ทำไปเพราะฉะนั้นผมในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมเห็นว่าการกระทำของคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นการกระทำความผิดอาญา ผมจึงมาที่นี่ เพื่อจะร้องทุกข์กล่าวโทษ คุณภูมิธรรมเวชยชัยว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ในขณะเดียวกันผมก็ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนว่าถ้าพบว่าคุณภูมิธรรมมีการกระทำความผิด ในกฎหมายอื่น ก็ขอให้ดำเนินคดีในกฎหมายในความผิดนั้นๆด้วย และหากพบว่า มีบุคคลอื่นซึ่ง ได้มีการร่วมกระทำความผิดกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยด้วย ก็ขอให้ดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านั้นในฐานะที่เป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิด ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยประชาชนทั้งประเทศ ก็ เขาก็เฝ้าดูสิ่งที่คุณภูมิธรรมได้กระทำและท่านก็ไม่เคยสนใจความคิดเห็นของมติของมหาชนอะไรต่างๆซึ่งแสดงออกให้เห็นว่าวันนี้หลังจากที่ พรรค ประชาชน ได้ มีความเห็น ในการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยแล้วเนี่ย แทนที่ท่านจะละวางยุติการกระทำ ที่ไม่สมควรอย่างที่ทำไปวันนี้ท่านก็ยังทำ อันนี้แสดงถึงความตั้งใจ เจตนา ที่จะเป็นการกระทำ ที่ล่วงละเมิดต่อกฎหมาย ผมยืนยันนะครับว่านอกจากล่วงละเมิดต่อกฎหมายแล้ว อาจจะถือได้ว่า ท่าน ล่วง ต่อ การกระทำที่มีผลกระทบต่อ พระมหากษัตริย์ นะครับอาจจะเป็นการระคายเคืองต่อเบื้องพระยุคลบาทและบุคคลเช่นคุณภูมิธรรมเวชยชัย ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีพึงสำนึกแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ยิ่งกว่าบุคคลทั่วๆไปหลายเท่าแต่ท่านก็ไม่สนใจใยดีท่านไม่ฟังความท้วงติงอะไรทั้งหลาย ทีนี้ผมอยากจะบอกก็คือว่า วันนี้นะครับ การที่จะทรงพระกรุณา โปรดเกล้าว่าจะให้ยุบสภาหรือไม่ยุบสภาเนี่ยแน่นอนครับเป็นพระราชอำนาจ แต่การที่คุณภูมิธรรมเริ่มต้นไปเนี่ยถือเป็นการก้าวล่วง เกินกว่าที่จะรับได้ ในฐานะประชาชนผมจึงมาดำเนินคดีตรงนี้และขอบอกนะครับว่าก็อยากให้ พูดในฐานะประชาชนนะครับเหมือนประชาชนทั้งหลายบอกคุณ ภูมิธรรมยุตินะครับ ไปเริ่มต้นใหม่นะครับในทางการเมืองเนี่ยท่านอ้างในคำให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเนี่ย ท่านให้สัมภาษณ์ในลักษณะว่า เมื่อ ได้ข้อสรุปว่าพรรคประชาชนให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย ท่านก็ถือว่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศ หรือสภาผู้แทนราษฎรสามารถที่ดำเนินการต่อไปได้เนี่ยจริงๆเป็นความคิดของท่านซึ่งผิดหลักเจตนารมณ์เรื่องของการยุบสภานะครับวันนี้ถ้า ท่านบอกว่าถ้าพรรคประชาชน สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ไม่เป็นไร แต่จริงๆวันนี้สภาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร การที่พรรคประชาชนท่านอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วท่านบอกว่าท่านจะเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาล วันนี้ยืนยันครับว่าสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ที่มีปัญหาก็คือคุณภูมิธรรมคนเดียวเพราะฉะนั้นผมจึงมาที่นี่ นะครับยืนยันอีกครั้งว่าผมจะดำเนินคดีถึงที่สุดกับคุณภูมิธรรมและ บุคคลอื่นที่ให้การสนับสนุนหรือว่าเป็นตัวการร่วมกับคุณภูมิธรรมในการนำเรื่อง เสนอพระราชฎีกา ทูลเกล้าไปยังพระเจ้าอยู่หัวครับก็ขออนุญาตแถลงแค่นี้ครับ
บุคคลอื่นนี่คือคุณทักษิณหรือเปล่าคะ
บุคคลอื่นเนี่ยนะครับผมไม่อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยกระบวนการที่จะเดินขึ้นไปได้เนี่ย ผมทราบมาว่า ฝ่ายข้าราชการประจำก็อึดอัด ท่านก็ไม่อยากจะทำ แต่ขอร้องเถอะครับอย่าไปบังคับขู่เข็นข้าราชการแต่ถ้าความปรากฏว่าข้าราชการหรือหน่วยงานใดก็ตามที่ให้การสนับสนุนอีกเนี่ยผมก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินคดีด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนตามตรงว่าผมก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับข้อมูลที่มี ที่กำลังดำเนินการอยู่ในเวลานี้วินาทีเนี่ยผมรู้ว่ากำลังจะทำอะไรเพราะฉะนั้นยุติเถอะครับยุติเสียอย่าต่อเลยครับแล้วก็ ไป ตั้งหลักใหม่เถอะครับการเมืองมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนก็ผ่านประสบการณ์อะไรมา แล้วก็ บางเรื่องท่านมีความรู้สึกว่าท่านถูกรังแกวันนี้อย่าใช้วิธีการกลับกันครับให้ประชาธิปไตยมันเดินหน้าอย่างที่คุณภูมิธรรมพูดเถอะครับ
การดำเนินคดีวันนี้ค่ะ ผลมันจะนำไปถึงเรื่องของคดี112ด้วย
ไม่ครับไม่ครับไม่เกี่ยวกับ112 124อะไรหรอก
ขอถามเป็นความรู้ค่ะในส่วนของข้อกฎหมายมีเขียนไว้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่ารักษาการนายกไม่สามารถยื่นยุบสภาได้
การปกครองประเทศเนี่ย มันก็มีรัฐธรรมนูญเขียนไว้เรายึดถือรัฐธรรมนูญเป็นหลัก ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของประเพณีการปกครอง และหลักกฎหมายซึ่งบังคับใช้กันทั่วโลก แนวคิดอันนี้พูดเรื่องถามเรื่องความรู้นะครับก็ต้องบอกว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ย ประเทศ อังกฤษซึ่งเป็นแม่แบบในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทรงเป็นประมุขและ มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ กรณีอย่างนี้เนี่ยยุบสภาไม่ได้ ก็แน่นอนล่ะครับ อาจจะมีหลากหลายแต่ผมยืนยันที่ผมยืนยันก็คือว่าเลขาธิการกฤษฎีกาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลนี่เขายืนยันว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้น อย่าพยายามให้ คณะกรรมการกฤษฎีกาไปยืนยันว่าได้เลยครับ อันนี้ผิดกฎหมายซ้ำแน่ครับ นะครับ จบนะครับ
เราจะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญต่อไปไหมครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องคดีอาญาแต่ว่าเรื่องนั้นยังไม่ได้คิดอะครับ ยังไม่ได้คิดเพราะว่า วันนี้เราอยากให้บ้านเมืองมันเดินหน้าไปโดยราบรื่นนะครับวันนี้ก็ดูเหมือนจะราบรื่นในสภาผู้แทน พรรคสองพรรคเขาก็ร่วมมือกันเพื่อจะแก้ปัญหา4 เดือนจะ ยุบสภากันจริงๆวันนี้ให้สภาเขาตัดสินเรื่องการยุบสภาเลยครับอย่าให้คุณภูมิธรรมมาเป็นคนที่จะตัดสินใจว่าสภาควรจะยุบได้แล้ว นะครับเพราะวันนี้ความชอบธรรมของคุณภูมิธรรมเนี่ยมันร่อยหรอริบหรี่ไปหมดแล้ว นะครับ โอเคนะครับ
แต่สิทธิในการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ก็แล้วแต่ละครับมันอยู่ที่ว่าผลออกมายังไง นะครับ
แต่เราก็มีสิทธิ์ไม่ได้การร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีผลกระทบต่อพรรคภูมิใจไทย
อ๋อไม่มีอะไรละครับแต่วันนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายอาญาผมก็มาร้องในฐานะประชาชนนะครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ